งขี้เหล็กแบบปักใต้ปักใต้นะคะ ขี้เหล็กดาด้าก็ไม่ค่อยชอบขมๆนะคะ ก็เลยต้มหลายรอบสักหน่อยนี่ก็ต้มมารอบที่สามแล้วนะคะเดี๋ยวดาด้าก็จะเอาไปล้างน้ำนะคะ แล้วก็นำมาหั่นนะคะ ล้างจนสะเด็ดน้ำเลยนะคะ แล้วจะมาหั่นอีกทีนึงนะคะ เพราะว่าขี้เหล็กเนี่ยเขาจะเขาจะมีความแก่อยู่ด้วยนะคะ แต่ดาด้าก็เลือกออกไปเยอะนะคะ ตามคลิปที่ได้ถ่ายให้ดูนะคะ ก็นี่นะคะขี้เหล็กดาด้าก็ต้มสามรอบล้างล้างล้างหลายรอบมากเลยค่ะ แล้วก็ขยำสะเด็ดน้ำนะคะ เดี๋ยวดาด้าก็จะมาหั่นอีกทีนึงนะคะ เพราะว่ากลัวว่าเวลาที่เราแกงเนี่ยค่ะเขาจะเป็นชานนะคะเขาจะเป็นใยนะคะ ก็จะไม่อร่อยนะคะ เดี๋ยวดาด้าก็จะมาหั่นนะคะ เครื่องแกงดาด้าตำไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวจะบอกส่วนผสมนะคะ หั่นประมาณนี้นะคะ เนี่ยค่ะ หั่นประมาณนี้นะคะ โอเคดาด้าขอหั่นให้หมดก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปแกงกันนะคะ ค่ะ ก็เครื่องแกงนะคะดาด้าตำเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นเครื่องแกงกะทิแบบปักใต้ปักใต้นะคะ ส่วนผสมมีอะไรบ้างนะคะ ก็จะมีตะไคร้นะคะ วันนี้ดาด้าใส่ตะไคร้สองต้นนะคะ ขมิ้นสองแง่งนะคะ เป็นขมิ้นแง่งไม่ใหญ่มากนะคะ กระเทียมสามกลีบ แล้วก็หอมแดงสามหัวนะคะ ข่าข่าเล็กน้อยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครไม่ชอบกลิ่นก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ อ่า แล้วก็วันนี้ดาด้าแกงพริกแห้งนะคะ ใส่พริกสามสิบเม็ดนะคะ ส่วนผสมนี้สำหรับ เนื้อปลาหรือว่าเนื้อแกงนะคะ หนึ่งพัน กรัมนะคะ แล้วก็ใส่เกลือเล็กน้อยนะคะ ดาด้าก็ตำจนละเอียดนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะใส่กะปิลงไปตำให้เข้ากันนะคะ กะปิก็ใส่ใส่หนึ่งส่วนนิดๆนะคะ ของเครื่องแกงที่เราตำแล้วนะคะ เนื่องจากกะปิของดาด้าไม่เค็มนะคะ ถ้าเกิดว่าท่านใดที่กะปิเค็มก็สามารถจะลดปริมาณกะปิได้นะคะ เพราะว่าจะเดี๋ยวจะเค็ม เพราะว่าเราใส่เกลือลงไปแล้วด้วยนะคะ เรียบร้อยนะคะกะปิก็เข้ากับเครื่องแกงเรียบร้อย เดี๋ยวเราไปตั้งน้ำแกงกันเลยค่ะ ตั้งน้ำแกงนะคะ แล้วก็ดาด้าจะใส่เครื่องแกงลงไปเลยนะคะ เครื่องแกงที่เราตำนะคะ ใส่ลงไปเลย ไม่ต้องรอให้กะทิเดือดนะคะ เพราะว่าแกงขี้เหล็กเราไม่ต้องผัดเครื่องแกงนะคะ เราเน้นกินใบผักนะคะ แต่แกงให้มีความหอมกะทินะคะ แล้วก็ขี้เหล็กต้องไม่แก่นะคะ เพราะว่าถ้าเกิดแก่เนี่ยเวลาเราทานเนี่ยค่ะ ก็ จะรู้สึกว่าไม่ไม่ไม่ได้รสชาติของขี้เหล็กนะคะ จะมี คนใต้เรียกว่าแก่แล้วจะเป็นชานนะคะ นี่ค่ะ วันนี้ดาด้าใช้เป็นปลาสบะนะคะ จริงๆเนี่ยแกงขี้เหล็กเนี่ยค่ะ ใส่ปลาช่อนย่างจะเข้ากันมากจะหอมมากนะคะ แกงต้องน้ำแห้งๆแห้งแบบคลุกคลิกคลุกคลิกนะคะ ตามเพลงที่เขาบอกอะค่ะ แกงขี้เหล็กใส่ปลาช่อนย่างนะคะ เดี๋ยวดาด้าก็จะใส่ปลาเอาปลาลงไปเลยนะคะ เอาปลาของเราลงไปเลยนะคะ แล้วก็เร่งไฟนิดนึงตามด้วยขี้เหล็กเลยนะคะ ไม่ต้องรอไม่ต้องรอนะคะ เพราะว่าขี้เหล็กเราก็ต้มจนนิ่มจนเปื่อยแล้วนะคะ ก็กะทิก็พยายามคนนิดนึงนะคะ เพราะว่าประเดี๋ยวกะทิจะแตกมันแล้วจะไม่อร่อยนะคะ ดาด้าก็จะเอาขี้เหล็กลงไปเลยนะคะ เดี๋ยวเดือดนิดนึงนะคะ โอเค น้ำแกงเดือดแล้วเบาไฟนิดเดียวนะคะ เอาขี้เหล็กลงไปเลยนะคะ แกงขี้เหล็กน้ำไม่ต้องเยอะนะคะ ดาด้าขออนุญาตใช้มือนะคะ มือเราล้างสะอาดนะคะ ดาด้าหั่นด้วยนะคะ ขี้เหล็กเพราะว่า อยากให้เขามีความนิ่มนะคะ เวลาทานเนี่ยจะได้อร่อยด้วยนะคะ ขี้เหล็กเข้ากับเนื้อ เนื้อปลานะคะ เนื้อแกงดีนะคะ เดี๋ยวเราก็จะรอให้ขี้เหล็กเดือดนิดนึงนะคะ แล้วเราก็จะปรุงรสนะคะ โอเคค่ะทุกคน แกงขี้เหล็กของเราน้ำแห้งแกะๆใส่ปลาช่อนย่างอ๋อไม่ใช่นะคะ วันนี้ดาด้าใส่ปลาสบะนะคะ ปลาสบะเนี่ยนะคะ ก็เดี๋ยวดาด้าจะปรุงรสเลยนะคะ วันนี้ดาด้าเบาไฟนิดนึง ปรุงรสด้วยน้ำปลานะคะ เหมือนเดิม แล้วก็ ดาด้าไม่ได้ใส่ผงปรุงรสนะคะ เพราะว่ากะทิเขามีความหอมอยู่แล้ว แล้วก็กะปิของดาด้ามีความเป็นกะปิกุ้งล้วนนะคะ ก็เลยจะมีความกลมกล่อมอยู่แล้วนะคะ ดาด้าปรุงรสด้วยอันนี้นะคะ น้ำปลา นิดนึงนะคะ ทีนี้ก็น้ำตาลทรายนิดนึงด้วยนะคะ ทุกคนได้ใช้น้ำตาลทรายนะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยอยากให้ทุกท่านใช้น้ำตาลปี๊บนะคะ น้ำตาลทรายนะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะ น้ำแห้งแกะๆมาก น้ำแห้งมากค่ะตอนนี้ พยายามคนนะคะ เพราะเดี๋ยวกะทิเนี่ยค่ะ จะติดก้นหม้อนะคะ แกงแบบนี้นะคะ ทุกคน หอมมากค่ะ ขอบอกเลยว่าหอมมากๆนะคะ ไม่ได้กินนาน ไม่ได้แกงกินนานแล้วด้วยนะ บางทีเราไปซื้อกินเขาแกงก็ไม่หอมกะทิเหมือนเราแกงนะ ไม่หอมเครื่องแกงเหมือนที่เครื่องแกงตำใหม่ๆนะคะ ดาด้าปรุงรสง่ายๆเลยค่ะทุกคน ถ้าใครที่ดูคลิปประจำจะเห็นว่าดาด้าปรุงรสแบบบ้านๆเดิมๆเลยนะคะ ส่วนมากจะไม่ค่อยใช้ ผงนัว ไม่ไม่ได้ใส่ผงชูรสนะคะ แล้วก็ ผงปรุงรสเนี่ยค่ะ ยี่ห้ออะไรก็ได้ดาด้าจะใส่เป็นบางแกงนะคะ ถ้าแกงที่เขาปี๊ดเกินดาด้าก็จะตัดนิดนึงค่ะ โอเค ทีนี้เราก็สุกแล้วเราก็ปิดไฟเลยนะคะ ดาด้าปิดไฟเลยค่ะ เพิ่มหัวกะทินิดนึงนะคะ นี่นะคะ หัวกะทิ หยดไปนิดนึงนะคะ อ่า เรียบร้อยแกงขี้เหล็กของเรานะคะ นี่นะคะ แกงขี้เหล็กใส่ ปลานึ่งนะคะ วันนี้ปลานึ่งค่ะ